นางงามแคมกีโดนเฟดเพจฟิลิปปินส์เล่นแล้วจ้า กรณีไปเคลมต่างหูเขานะคะ เพราะว่าเนี่ยต่างหูแบบนี้นะเขาได้ออกแบบสวมใส่โดยนางงามจักรวาลจากประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งผู้ผู้เข้าประกวดคนนั้นนะได้ใส่ในงานประกวด Miss Universe สองพันสิบแปด นะคะ ก็คือนางงามของประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยเขาใส่ต่างหูทรงแบบนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยปี สองพันยี่สิบสาม นะ น้องแคมของเราก็ไปทำตุ้มหูออกมาแบบนี้เลยนะ แบบของฟิลิปปินส์เลย งานนี้เพจฟิลิปปินส์ฟาดจุกฟาดไม่ยั้งบอกว่าก๊อปปี้หรือเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ก็ ทำแต่เรื่อง นะไม่ว่าขนาดอยู่เราข้างบ้านเราเนี่ยก็ก๊อปเราไม่เว้นแต่ละวันอุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลไปก๊อปถึง อ่า อ่าฟิลิปปินส์นะมาดูว่า คนฟิลิปปินส์เนี่ยคิดเห็นอย่างไรนะคะ เอาที่คอมเมนต์แรกเลยเฉลิมฉลองนะโดยเพจหัวหอกหัวหมูทะลวงฟันของเราเอเชียนมองไทยนะคอมเมนต์เลยบอกว่า Cambodia copy everything in the world especially Thailand นะเออประมาณว่าทุกอย่างก็ copy นะไปจะไปในโลกเนี่ยทุกอย่าง copy หมดแหละนะโดยเฉพาะประเทศไทย หลากหลายคอมเมนต์จาก อ่าสมาชิกผู้ใช้ Facebook ชาวไทยนะ อย่างท่านนี้บอกว่า Thailand always beside you that's why we condemn Cambodia kingdom of copy นะ แล้วก็อีกคนนึงก็บอกว่า not surprised at all นะเออนะไม่ก็ ไม่แปลกใจทั้งหมดแหละนะอืมคนนี้บอกว่า world should know meaning of Cambodia country that can claim or copy everything นะ ในขณะที่เคลมทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ แต่ก็ไปกลับไปบอกว่ามันเป็น original มันเป็นเจ้าของเราเองต่างหากที่ขโมยมันเอากับมันสิ เอากับมันสิ่งประเทศนี้ คุณบางคนยังจะมาบอกว่ามันแกล้งเคลมไปอย่างนั้นแหละ มันเคลมไปมันก็เอาไปไม่ได้ เนี่ยเห็นไหมขนาดฟิลิปปินส์เขายังโมโหจะแค่ตุ้มหูอันเล็กๆอันเดียวเนี่ย ใส่ไปอาจเขายังถึงขนาดต้อง ตั้งเพจขึ้นมาแหกเลยนะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม รู้จักพิทักษ์รักษาสิทธิ์มั่งไม่ใช่ว่า โอ้ยเห็นมันทำอะไรเล็กๆน้อยๆก็บอกปล่อยมันเถอะปล่อยมันเถอะวันนี้มันแค่ลักมะนาวพรุ่งนี้มันก็ลักพริกมะรืนมันก็ลักเกลือ อีกวันหนึ่งมันก็ยกเสาเอกบ้านคุณไปแหละค่ะนะ ให้รู้ไว้ซะด้วยนะประเทศนี้นะ อืม บางคอมเมนต์คุณผู้ชมค่ะ มันมาคอมเมนต์มันบอกว่าเชื่อไปดูถูกมันเชื่อไปว่ามันมันรู้ไม่สำนึกบุญคุณมันนะ มันอุตส่าห์มาทำงานสร้างตึกสร้างถนนให้ประเทศไทยอยู่นั่น มันล่ำเลิกเบิกประชาเรา มันบอกว่าเราติดหนี้บุญคุณมันนะ ที่มามันมาก่อสร้างตึกเอ้ย มาทำถนนหนทางเนี่ย ถ้าไม่ใช่แรงงานต่างด้าวมาไทยจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมันพูดเหมือนมันมาทำให้เราฟรีคุณผู้ชมว่าไหมนะประเทศนี้มันทัศนคติมันตลกโปกฮา มันเป็นอะไรสมแล้วที่เขาบอกมันเป็นตัวตลกของโลก แต่ก่อนเนี่ยบอกว่ามันเป็นตัวตลกอาเซียนนี่มันเป็นตัวตลกโลก คุณผู้ชม ถ้าสักวันหนึ่งคุณผู้ชมมีแม่บ้านคุณผู้ชมเนี่ยมันมาบอกว่า เออ คุณคุณผู้ชายคุณผู้หญิงคะต้องสำนึกบุญคุณหนูนะคะที่หนูมาทำกับข้าวซักผ้ารีดผ้าปัดกวาดถูบ้านให้คุณผู้ชายเนี่ย ถ้าไม่มีคุณผู้ชายนะอ่าถ้าไม่มีหนูเนี่ยคุณผู้ชายคุณผู้หญิงจะต้องลำบากมา มาปัดกวาดเช็ดถูบ้านเองนะคะ เนี่ยคุณผู้ชมจะคิดยังไงเนี่ยทัศนคติคนประเทศนี้มันเป็นอย่างนี้เนาะเห็นไหมคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวไปดูคอมเมนต์คนฟิลิปปินส์มั่งดูคอมเมนต์คนไทยมาแล้วนะคะ คนนี้บอกว่าชุดประกวด นางงามของกัมพูชาและเครื่องประดับอื่นๆ คล้ายกับชุดของประเทศอื่นๆ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือแรงบันดาลใจ แต่เป็นการจงใจลอกเลียนแบบโดยชาวกัมพูชา เห็นไหมคะ ชาวโลกเขายังเห็นเลยว่ามันไม่ใช่แรงบันดาลใจ แต่คือมันต้องการก๊อปปี้ใช่คนเราอาจจะสร้างออกมาคล้าย คล้ายได้นะ ตุ้มหูทรงนี้อาจจะชอบก็ได้นะ แต่ไม่ควรจะทำสามแสกแฉกสี่แฉกเหมือนเขาไหมนะ ไม่ต้องทำเป็นอ่า อะไรหัวแหลมๆแบบเขาไหมอาจจะทำเป็นดอกไม้วงกลมทรงโค้งไหมไม่ต้องไปทำทรงจั่วแบบเขาก็ได้เนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชม มันมีการออกแบบให้ดูหรูหรากว่านี้ก็ได้ แต่ไม่ฉันมักง่ายไง ฉันจะเอาแบบนี้เลยวาดโครงร่างออกมาเป็นแบบนี้เลยนะขนาดคุณป้าไม่ต้องเรียนดีไซเนอร์ คุณป้ายังสามารถทำออกมาคล้ายแค่ มันก็ได้ไม่เป็นการก๊อปปี้แต่เราสามารถบอกได้ว่านี่มันเป็นแค่แรงบันดาลใจ แต่อันเนี้ยเขาบอกว่าคือไม่ใช่แรงบันดาลใจมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญด้วย แต่มันเป็นการจงใจลอกเลียนแบบนี่นะความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็มีผู้ใช้ Facebook ชาวต่างชาตินะน่าจะเป็นคนประเทศฟิลิปปินส์นะคะ เขาก็มาคอมเมนต์ไว้ว่าอ่า just wear but don't know the meaning ก็คือได้แค่สวมใส่และลอกเลียนนั่นแหละ แต่ไม่รู้จักความหมายนะ ทีเนี้ยก็มีนางแคมกีหนาหน้ามึนตัวหนึ่งนะ เข้าไปถามเขาแหละว่า อ่า do you know what did what is mean ประมาณว่า และเธอรู้เหรอว่าความหมายมันคืออะไรนะ ตุ้มหูอันเนี้ยที่เขาออกแบบขึ้นมาให้แคทริโอริน่าใส่เนี่ย มันคือความหมายมันมีความหมายแฝงอยู่แล้ว ทุกๆคนที่ทำนะเครื่องประดับออกขึ้นมานะคะ มันต้องมีความหมายเวลาที่เขาใส่ออกไปการประกวดเนี่ยนะ ก็มีผู้คนคนหนึ่งนะเขามาตอบคอมเมนต์ไว้ว่า ผู้มาตอบคอมเมนต์ตอบกับนางเอฮอกนี่นะคะว่า it was inspired by the three star and a sun which can be found in the Philippine flag. The eight ray of the sun uh, represent the eight province who revolt against Spain during the Spanish Revolution and the three star represent the three principal island of the Philippines นะคะเนี่ยเห็นไหมเขาก็มีความหมายของเขามาบอกให้ฟังว่าตุ้มหูที่อ่าแคทโอริน่าใส่เนี่ยมันหมายความว่านะมันได้รับแรงบันดาลใจมาจากดวงดาวสามดวงและหนึ่งดวงอาทิตย์ซึ่งสามารถพบได้ในธงชาติฟิลิปปินส์รังสีดวงอาทิตย์แปดดวงนะเป็นตัวแทนของแปดจังหวัดที่ก่อกบฏต่อสเปนในช่วงการปฏิวัติสเปนและดาวสามดวงเป็นตัวแทนของหมู่เกาะหลักสามเกาะของหมู่เกาะฟิลิปปินส์ได้แก่หมู่เกาะลูซอนปาไนและมินดาเนานะเห็นไหมเขาทำเครื่องประดับอะไรออกมาก็แล้วแต่เขาต้องมีที่มาที่ไปและลองไปถามอีแคมสิอืมว่าที่ทำออกมาเนี่ยคือได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรนะความหมายคืออะไรมันตอบไม่ได้หรอกค่ะเพราะมันแค่ก๊อปปี้ของเขามาเห็นของเขาใส่ดีสวยก็เออเอานะยังมีอีกเยอะแยะที่มันก๊อปของไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน่ะถ้วยเอ่ยก็ไปก๊อปถ้วยของมิสทีนมานะถ้วยรางวัลนะอืมช่อดอกไม้ก็เนี่ยลอกเลียนมาจากอ่าเราเรานางงามของไทยที่เคยได้รับที่เคยใช้ถือบนธงบนเวทีมาแล้วทั้งนั้นนะพอให้มันทำเหอะมันออกแบบไม่เป็นหรอกค่ะดีแต่ไปจ้องดูคลิปเก่าๆของนางงามคนไทยประกวดแล้วก็อ่าขโมยไอเดียเข้ามาทำตามนะอย่างที่บอกอย่างคลิปที่แล้วที่บอกว่าอ่าขโมยชุดของดีไซเนอร์ไทยไปใส่นั่นแหละค่ะไปตัดเย็บใส่แล้วก็พอเขาเจ้าของไปทวงก็บอก no สน no care เนี่ยมันเดินมันหน้าหน้าด้านเกินจะทนแล้วนะคะและเจ้าของคอมเมนต์เมื่อกี้นี้ก็มาตอบกับนางเอฮอกนี่นะคะว่า yes I know many Filipino know the meaning of Catriona earrings นะ This mean three star and the sun ear cup represent the Philippine flag and was personally designed by Catriona. Its value is uh, one hundred seventy-eight thousand นะคะเนี่ยแปลเป็นไทยก็บอกว่าใช่ฉันรู้ชาวฟิลิปปินส์ทุกคนก็รู้ความหมายของต่างหูที่แคทโอริน่าใส่มันหมายความว่าต่างหูสามดาวของเธอคือตัวแทนของธงชาติฟิลิปปินส์ได้รับการออกแบบเป็นการส่วนตัวโดยมูลค่าของมันคือหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน อ่าหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันนะคือมูลค่าเขารู้ความหมายของเขาเขารู้ทั้งคุณค่าทั้งราคานะคะอืมแล้วเขาก็แปะรูปให้ดูด้วยนี่คือความหมายสวยๆนะคะ ทีเนี้ยเจ้าของคอมเมนต์ที่มาแซะเขาว่าอ่า รู้ไหมว่าความหมายอะไรเนี่ยเขารีบมาบอกเลยที่นางเขมรคนนี้ก็มองนางเอฮักเนี่ยเขาบอกว่า I am sorry I never know anything about Philippines นะแต่คือไม่รู้แต่ก็ชอบแสนแหลนน่ะคนป่าไงคะสันดานคนป่าไม่รู้ก็แสนแหลนออกมาพูด อืม เขาคนนี้คนคนชื่อหนิงหนิงเนี่ยอะไรหนิงกินอะไรเนี่ยของฟิลิปปินส์เนี่ยเขาบอกว่าเออเอแฮกนะ ไม่รู้จักอ่าประเทศของคุณไม่รู้จักประเทศของคุณเลยอะไรอย่างนี้นะเขาบอกว่า ฉันไม่ใช่อ่า I am U S citizen I am sorry that I don't know anything about Philippines ประมาณรีบออกตัวว่าฉันเป็นคนอเมริกาแต่ไม่รู้จักอะไรเกี่ยวกับฟิลิปปินส์เลย แต่แสนแหลนออกความคิดเห็นแหมบอกเป็นอเมริกาด้วยใช่นะอืมเจ้าของคอมเมนต์ที่บอกว่าไม่รู้ความหมายนี่ก็เลยมาบอกว่า I do not believe you โอ้ยกูไม่เชื่อมึงหรอกอีทอแหละอะไรอย่างนี้นะ อืมไอมีคนคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าแหมมึงนั่นแหละอีเขมรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็คือคอมเมนต์แสบๆเจ็บๆคันๆที่กัดแซะกันอยู่ในเพจฟิลิปปินส์เอามาฝากคุณผู้ชมนะคะ ว่าสันดานคนป่าเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะ ออกไปเสนเหลนหน้าเสนเหลนตา โดนตบกลับบ้านก็เลยต้องเงียบปากไปไม่มีการ เถียงต่อเขาอีกเลย ถ้าเป็นเรานะโอ้โห อาจจะลบ เฟซบุ๊กหนีก็ได้แต่นี่ สำหรับแคมกีแล้ว เรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บกูจะเอาสักอย่างนะ ต่อให้มึงมีที่มาที่ไปมี inspiration มีเรื่องมีราวมี story อะไรก็แล้วแต่ no สน no care เหมือนที่อีดีไซเนอร์ ลักขโมยออปปี้ไอเดียชุดเขานั่นแหละ บอกว่าฉันไม่สนจะทำอะไรก็ทำไปเลยคนละประเทศกันนะ อืมไม่ไม่อายหรอกสายตาชาวโลก ต้องให้เวทีที่เป็นสากลของคุณแอนเนี่ย ตัดสินมันตัดสิทธิ์มันออกไป ให้มันไปเรียนรู้นะ การเคารพอ่ารู้จักการให้เกียรติงานคนอื่น รู้จักการไม่ละเมิดสิทธิ์คนอื่นก่อน ค่อยออกมาสู่ประชาคมชาวโลกเขาจริงไหมคะคุณผู้ชม ถ้าเห็นด้วยกับคุณป้านะ ฝากกดแชร์กดไลค์คลิปนี้ไปให้ถึงคุณแอนจักรพงศ์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า